Truevision App แอปพลิเคชันสุดล้ำสำหรับสมาชิก Truevision ที่ให้คุณได้อัปเดตกับทุกรายการ ที่ออกอากาศแบบออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกด้วยฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆ กับตัวช่วยที่ให้คุณใช้งานได้อย่างราบรื่น โดยแตะไปที่ Help หรือหากต้องการลบรายการต่างๆ ที่ค้นหาไว้ก็แสนง่าย กับฟังก์ชัน Clear Search History หรือลบประวัติการค้นหา เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการลบรายการที่ตั้งเตือนไว้ ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Clear All Schedule หรือลบตั้งเตือนได้ทันที พร้อมกันนี้คุณยังเลือกเปลี่ยนภาษาได้ตามต้องการ และเพื่อให้ Truevision App นี้เสมือนเป็นผู้ช่วยในการรับชม Truevision อย่างสมบูรณ์แบบ Sign in ทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ Truevision App แอปพลิเคชันที่พร้อมตอบสนองไลฟ์สไตล์ได้ครบทุกความต้องการตลอด 24 ชั่วโมง